ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์ ตอนล็อกประตูและหน้าต่างให้เรียบร้อย
ลูกรัก แม่ต้องไปแล้วนะ ล็อกประตูกับหน้าต่างและอย่าให้ใครเข้ามาเด็ดขาด
อาฮะเข้าใจแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไอศกรีมไอศกรีมไอศกรีมแสนอร่อย
ว้าวไอศครีมขอหน่อยขอหน่อยไอศครีม ว้าวฉันขอกินด้วย
ขอ
ขอด้วยขอด้วย
ด้วยขอด้วย
โอ้ เฮ้ย ประตูและหน้าต่างถูกล็อกไปดูบ้านอื่นดีกว่า โอ้เปิดอยู่นี่ <laughs> เข้ามาได้แล้ว และไม่มีใครอยู่บ้าน <laughs> แจ่มมาก นี่ดูดี ขอฉันนะ อุ๊ ว้าว เย้ อาหารน่ากินเพียบเลย เฮ้ย โอ้นี่บ้านครอบครัวกระต่ายเองเหรอ
ได้ไอศครีมมาแล้ว ฟิล โอ้ โอ้โอ้โอ้แม่กลับมาแล้วเหรอคะแม่คะ อ๋อ
นี่กระต่ายน้อยเธอเห็นฉันแล้วฉันคงปล่อยเธอไปไม่ได้ เฮ้ย เธออยู่ที่ไหน เธอหนีฉันไม่พ้นหรอก เจอเธอแล้ว โอ้กลิ่นโอ้ย
ทำยังไงดีทำไงดี นั่นไง ฉันต้องแจ้งตำรวจ
ห้องไงผมนายอำเภอลาบราดอร์
นายอำเภอลาบราดอร์หนูกระต่ายน้อยมีขโมยในบ้านค่ะ
อะไรนะกระต่ายน้อยซ่อนตัวเร็ว และอย่าส่งเสียงดังเราจะรีบไป โดบี้ปาปิยองไปเร็ว
โอเค
เอาละหยุดซ่อนเธอก็ต่ายน้อยออกมา ฉันรู้เธออยู่ไหน โอ้ เฮ้ย ตำรวจ ไม่นะทำยังไงดี ฉันต้องซ่อน เอา
ฮะ ฮะ
นายอำเภอลาบราดอร์
โย
นายอำเภอลาบราดอร์
โอ้ไม่ต้องกลัวนะเราจะจับโจรเอง โอ้ หน้าต่างถูกล็อกจากด้านใน เขายังอยู่ในนี้แน่นอน
เจอแล้วซ่อนอยู่นี่เอง
นั่นหุ่นยนต์ดูดฝุ่น
โจรอยู่ไหนนะ อยู่นี่เอง
ฉันคงกินมากเกินไป
หยุดนะหมาป่า เฮ้ย
จับฉันไม่ได้หรอก เฮ้ยเอา เฮ้ยแป้งสาลี นี่แน่
ไม่นะมองอะไรไม่เห็นเลย
ฉันเอง ยะ
เขาหายไปไหนแล้ว เขาคงหนีไปแล้วตามไปเร็ว
เดี๋ยวอาจจะไม่นะ รู้ว่าเขาอยู่ไหน ตรงนั้นไง เฮ้ย นี่ไงแข็งโป๊ก
จับได้แล้ว
มันหนาวมากฉันจะไม่ขโมยอีกแล้ว
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆอย่าลืมล็อคประตูและหน้าต่างไว้เพื่อป้องกันขโมยไม่ให้เข้ามา หากพบเห็นขโมยอย่าเพิ่งตกใจ ให้โทรแจ้งตำรวจหรือผู้ปกครองเพื่อขอความช่วยเหลือ โปรดจำให้ขึ้นใจเลย